สวัสดีครับ อาจารย์หงนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง พระโสดาบันกับคุณสมบัติที่ต้องมีนะครับ พระโสดาบันเป็นพระอริยะขั้นที่หนึ่งที่สามารถปิดอบายภูมิได้ จะไม่มีการลงไปเกิดเป็นสัตว์ หรือภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์อย่างแน่นอน เมื่อตายไปจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เทวดา หรือพรหมเท่านั้น ผมยิ่งปฏิบัติมากเท่าไหร่ ผมยิ่งเห็นความผิดพลาดในตำราพระไตรปิฎกมากขึ้นเท่านั้น ผมจะบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างในตำราไม่ได้ถูก 100% นะครับ เพราะหลังจากที่ตถาคตได้ปรินิพพานแล้ว 3 เดือนเนี่ย พระอรหันต์ทั้ง 500 รูปจึงมีการประชุมกันในถ้ำ ทำให้ได้ข้อสรุปของหลักธรรมคำสอนและพระวินัยต่างๆ แต่พอออกมาจากถ้ำก็ได้มาเจอกับพระอรหันต์อีกพันกว่ารูป อีกเป็นพันๆรูปเลยนะครับ จึงเกิดการโต้เถียงกันหลายๆอย่าง ที่ไม่เห็นด้วยนะ แล้วก็แยกย้ายเดินไปคนละทิศคนละทาง จนเวลาผ่านไปถึง 400 กว่าปี จึงได้มีการจดบันทึกใหม่ ผมขอถามหน่อยว่า ก่อนหน้านั้น 400 ปีเนี่ย พระไตรปิฎกจะเป็นการจำและสืบต่อไปแบบรุ่นสู่รุ่น มันจึงมีโอกาสสูงมากที่ในตำราจะผิดเพี้ยนไปจากเดิม ผมพูดถูกไหมครับ ไม่ต้องไปดูไกลหรอกนะ ขนาดแค่ประวัติของพระเจ้าตากในประเทศเราเนี่ย ก็ไม่ได้มีแบบเดียวใช่ไหม ตอนจบมีหลายแบบมาก นี่เพิ่งผ่านไปแค่ 300 กว่าปีเองนะครับ ยังผิดเพี้ยนไปมากขนาดนี้ แล้วพระไตรปิฎกจะผิดเพี้ยนมากขนาดไหนล่ะ ผ่านไปตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในตำราบอกว่าการจะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้จะต้องละสังโยชน์ 3 ข้อคือ 1. สักกายทิฏฐิ ละจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิต มองเห็นขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา มีบางสำนักแปลความหมายของสักกายทิฏฐิ คือเป็นร่างกายไม่ใช่ตัวเรา ผมบอกเลยว่าคนที่แปลแบบนี้เนี่ยคือคนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ ใครๆก็รู้ว่าร่างกายมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว เราไม่สามารถสั่งให้หัวใจหยุดเต้นได้ เราไม่สามารถสั่งให้กระเพาะอาหารหยุดย่อยอาหารได้เมื่อมีอาหารลงไป ไม่สามารถสั่งให้ร่างกายหายเจ็บหายเมื่อยได้ เรื่องนี้ใครๆก็รู้ใช่ไหมครับ ว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา นี่คือการแปลโดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ถ้าจะแปลให้ถูกต้องตามหลักของการปฏิบัติคือ สักกายทิฏฐิเนี่ยแปลว่า มองเห็นจิตไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อธิบายง่ายๆคือ เห็นความคิดไม่ใช่ตัวเอง มีสติตั้งมั่น มองเห็นความคิดเป็นสิ่งภายนอก ไม่อินกับความคิด ไม่หลงไปกับความคิด ไม่ว่าจะคิดดีหรือคิดไม่ดีก็เฉยๆกับความคิดนั้น 2. วิจิกิจฉา ละจากความลังเลสงสัย ในคุณของพระรัตนตรัยแปลว่า พระโสดาบันจะนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง ไม่ได้นับถือสิ่งอื่นใดไปมากไปกว่านี้แล้ว ในยุคนี้ มันจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่คิดว่าจะเอาแต่พระพุทธพระธรรมแต่ไม่เอาพระสงฆ์ คนพวกนี้มันเอาอะไรคิดเนี่ย คนพวกนี้ต่อให้มันฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมหนักหน่วงแค่ไหนมันก็ไปไม่ถึงความเป็นพระอริยะเพราะมันขาดคุณสมบัติของการละสังโยชน์ข้อวิจิกิจฉานี่แหละ พระโสดาบันนั้นมีความเคารพในพระสงฆ์สมมุติสงฆ์เณรแม่ชีฆราวาสที่อยู่ในวัด ที่ละจากการครองเรือนแล้วจะไม่มีการด่าพระหรือผู้ถือศีลอยู่ในวัดอย่างแน่นอน เพราะพระโสดาบันเคารพผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์ เคารพผู้ที่ละจากการครองเรือนยอมสละความสุขในทางโลก เพื่อไปเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง 3. ศีลัพพตปามาส ละจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา ส่วนมากจะแปลเป็น ละจากการเชื่อพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ผมบอกเลยว่าการแปลแบบเนี้ยผมไม่เชื่อนะ ที่บอกว่าพระโสดาบันจะไม่เชื่อพิธีกรรมหรือไสยศาสตร์อื่นๆ คือผมเห็นครูบาอาจารย์ที่สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ท่านก็ยังศึกษาโหราศาสตร์ยังสักยันต์ยังทำน้ำมนต์ปลุกพระเครื่อง หรือทำพิธีกรรมต่างๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะท่านทำเพื่อช่วยเหลือญาติโยมให้สบายกายสบายใจนั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับการไม่เชื่อพิธีกรรมทางไสยศาสตร์เลย การละสังโยชน์ข้อที่3เนี่ย ตามที่ผมเข้าใจจะแปลว่า ละจากความไม่เชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาคือไม่สงสัยในการสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมเชื่อมั่นในพระสงฆ์อย่างแท้จริงไม่มีคัดค้านมีพุทธะอยู่ในจิตใจไม่มีเสื่อม การละสังโยชน์ข้อที่2คือเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยใช่ไหมครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ยกพระรัตนตรัยเป็นอันดับหนึ่งส่วนการละสังโยชน์ข้อที่3เนี่ยคือไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าไม่สงสัยในพระธรรมคำสอนไม่สงสัยในพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านี่คือการแปลความหมายตามหลักการปฏิบัติธรรมนะครับ หลายๆคนคิดว่าหากละสังโยชน์ทั้ง3ข้อนี้ได้ก็จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับการละสังโยชน์คือ ต้องละให้ได้จริงๆนะครับ ผมเคยเจอพวกบ้ามาคอมเมนต์บอกผมว่า ถ้าอยู่กับปัจจุบันก็เป็นพระโสดาบันแล้วแต่ถ้าหลุดจาก ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่ ผมก็เลยถามไปว่าคนที่สำเร็จเป็นพระโสดาบันเนี่ยมีเป็นๆหายๆด้วยเหรอ ในตอนที่หายเนี่ยคือไม่ได้เป็นพระโสดาบันก็ต้องตกนรกสิ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะปิดอบายภูมิได้ยังไง ก็มั่วสุดๆเลยนะครับ ไม่คิดให้ดีก่อนมาคอมเมนต์นะ การจะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้จะต้องผ่านคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ฌาน1 2 3 4แล้วจึงขึ้นเป็นพระโสดาบันนะครับหากไม่ได้ตามนี้ไม่มีทางที่จะสำเร็จเป็นพระอริยะขั้นต้นนี้ได้แน่นอน ซึ่งมันก็จะมีคนเถียงว่า ไม่ต้องได้ฌานก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันได้อย่างเงี้ยนะ การจะเป็นพระอริยะนั้นเรื่องฌานมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับพระอริยะในระดับพระโสดาบันสามารถเข้าฌานได้ทุกคนไม่มีใครทำไม่ได้นะครับการเป็นพระโสดาบันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น พวกที่ท่องตำรามาเถียงอ่ะผมขี้เกียจคุยด้วยมากเลยนะถ้ามันบอกว่า มันเป็นนะแล้วมีครูบาอาจารย์รับรองเนี่ยผมก็ จะคุยด้วยอยู่นะแต่มันดันเอาตัวหนังสือมาเถียงคอเป็นเอ็นเนี่ยซึ่งมันไร้สาระมากเลยนะครับ ในสมัยนี้เห็นคนประกาศตัวบรรลุธรรม กันในโลกโซเชียลทั้งอนาคาทั้งอรหันต์นะ มันคิดเอาเองทั้งนั้นนะครับฝึกไปฝึกมาบอกตัวเองว่าจบกิจแล้วซะงั้นสถาปนาตัวเองขึ้นมาด้วยความคิดของตัวเองใครเห็นก็ว่าบ้านั่นแหละครับ อย่าไปทำมานะอย่าไปเชื่อในความคิดของตัวเอง มีผู้ชายคนหนึ่งนะผมจะเล่าให้ฟัง ฝึกสมาธิจนเห็นว่าตัวเองคือพระศรีอริยะเมตไตรลงมาเกิดเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ แม่ของผู้ชายคนเนี้ยเห็นท่าไม่ดีนะจึงพาไปโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรักษา หมอก็ถามว่าคุณเป็นใคร เขาตอบว่าผมคือพระศรีอริยะเมตไตรหมอเลยบอกว่างั้นกักตัวไว้ก่อน3วันรอดูอาการนะ หมอก็ถามทุกวันว่าคุณเป็นใครอะนะ ก็ยังตอบว่าเป็นพระศรีอริยะเมตไตร จึงให้ยากล่อมประสาทไปอะนะจนผ่านไปได้อีก3วัน หมอจึงถามว่าคุณเป็นใคร เขาตอบว่าผมเป็นคนธรรมดา <laughs> หมอบอกอีกว่างั้นรอดูอาการต่ออีก2วันเพื่อความแน่ใจ พอครบ2วันหมอก็จึงให้ออกโรงพยาบาลได้นะครับ เห็นไหมครับว่าความวิปลาสเนี่ยมันทำให้คนหลงมากแค่ไหน อย่างตัวผมอะที่ผมบอกว่าผมได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วอะนะที่จริงมัน ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรเลย ต่อให้ผมอธิบายด้วยคำพูดละเอียดแค่ไหนคนฟังก็ไม่มีวันเข้าใจนอกจากจะถึงเหมือนกันนะ แค่ผมทำคลิปพูดไปว่าผมได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว คนที่เชื่อก็สาธุจิตเป็นกุศลนะ หรือบางคนก็เฉยๆไม่ได้สนใจ เพราะใครจะเป็นโสดาบันหรือไม่เป็น มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราของตัวเองประมาณนี้นะ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะ ที่พอเห็นผมประกาศตัวว่าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย มันดิ้นพล่านเลยนะ มันรู้สึกกระวนกระวายรู้สึกโมโห อยากจะพิมพ์ด่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งผมก็นั่งดูคนพวกนี้คอมเมนต์นะ แค่ผมพูดว่าสำเร็จโสดาเนี่ย มันกลับทำให้คนบางกลุ่ม เกิดความคลั่งได้ขนาดนี้เลย มันน่าตลกจริงๆเลยนะ คนสมัยนี้ มีบางคนบอกว่า ไม่ควรประกาศตัวออกไป เพราะจะทำให้ คนที่มาตำหนิตกนรกได้ ผมอ่านคอมเมนต์แบบนี้เนี่ย ผมหัวเราะออกมาดังมากเลยนะ ตอนอ่านครั้งแรกเนี่ย มันคิดได้ยังไงอะนะ ว่าการประกาศตัวเองจะทำให้คนที่มาด่าตกนรกเนี่ย คือไอ้พวกที่มันชอบด่าคนอื่นอยู่แล้วเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่เรื่องการสำเร็จเป็นพระโสดาบันนะ มันก็ด่าอยู่ดีเลยแหละ มันก็ด่าเรื่องอื่นไป จะไปห้ามคนอื่นให้ด่าได้ยังไงใช่ไหมครับ มันด่าคนอื่นเพราะมันเป็นสันดานของมันนั่นเอง ดูอย่างพระพุทธเจ้าสิครับ ท่านประกาศตัวทีเนี่ยสั่นสะเทือนทั้งประเทศอินเดียเลยนะ ท่านโดนคนด่าคนว่า มีคนมาทำร้าย มีคนจะมาฆ่าต่างๆนานาเลยนะ ถ้าพระพุทธเจ้ากลัวคนพวกนี้มาด่า แล้วตกนรกเนี่ย ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรละ สำเร็จตรัสรู้แล้วก็ตายไปอย่างเงียบๆ คนเดียวดีกว่าใช่ไหม ท่านจึงพูดว่าผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คือจะไปสนในคนพวกนั้นทำไมครับ พระเจ้าท่านประกาศตัวเพื่อเผยแพร่ศาสนาพุทธ ให้ผู้คนในโลกหลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ไม่ให้เป็นทุกข์ อยู่แบบนี้ทุกภพทุกชาติ ท่านเอาเฉพาะคนที่พร้อมเท่านั้นน่ะนะ ส่วนคนที่มันไม่พร้อมเนี่ย แล้วมันไม่เข้าทางธรรมเนี่ย ก็ช่างมัน มันจะด่าจะว่ามันก็ทุกข์ที่ใจมันเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนที่ประกาศตัวเลย มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถ้าบรรลุโสดาบันแล้วเป็นแบบนี้ ไม่ขอเป็นดีกว่า คือคลิปใน TikTok ที่ผมประกาศบรรลุธรรมเนี่ย มีคนมาคอมเมนต์อยู่ 400 กว่าคนนะ มีคนด่าผมน่าจะไม่ถึง100คน ก็จะไปสนใจทำไมครับ <laughs> มันจะไม่ให้มีคนด่าเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นในโลกโซเชียลเนี่ยมันก็เป็นไปได้ ถ้าผมลบคอมเมนต์ที่ด่าออกนะ แต่ไอคนที่ เนี่ยมันไม่ดูเลยนะ มันไม่ดูเลย มันแค่ไหลคอมเมนต์แล้วเห็นคนด่าผมเนี่ย มันก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้าประกาศตัวแล้วมีคนด่าแบบเนี้ยไม่เป็นดีกว่า ไม่ประกาศตัวดีกว่าอะไรเนี่ย ประมาณเนี้ยนะ แต่มันไม่ได้ดูว่า คลิปที่ผมลงไปเนี่ยมีคนกดหัวใจใน TikTok เนี่ย600อะเกือบ600คนนะ ทำไมมันไม่ดูที่มันดีๆใช่ไหมทำไมมันต้องไปดูไอ้คอมเมนต์ที่ด่าด้วยนะ มีคนกดหัวใจเนี่ยเกือบ600เนี่ย แล้วก็มีคนสาธุกว่า200เนี่ย มีคนด่าไม่ถึง100คนเนี่ย <laughs> จะไปสนใจทำไมใช่ไหม แล้วก็มีอีก2คอมเมนต์นะที่มันบอกว่าผมวิปลาสนะให้ไปหาหลวงพ่อจันเรียนคุณวโร มันจะมีอยู่2คนนะ คนแรกเนี่ยที่มันมาคอมเมนต์เนี่ยผมบล็อกไว้ละเพราะมันไปป่วนในคลิปอื่นๆในช่องผม คนพวกเนี้ยชอบหาแนวร่วมในการคอมเมนต์เพื่อช่วยกันด่าเจ้าของช่องนะนิสัยแย่มาก คือมันไม่ได้ศึกษาผมเลยไง หลวงพ่อจันเรียนท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อประสิทธิ์นะครับจากวัดป่าหมู่ใหม่ ซึ่งพ่อขาววันชาติยิ้มมีเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อประสิทธิ์และผมก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อขาวนะ ส่วนหลวงพ่อจันเรียนเนี่ยท่านก็ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดถ้ำ สหาย ธรรมจันนิมิตธรรมจันนิมิตนะผมอ่านผิดขออภัยด้วยจังหวัดอุดรนะ แล้วผมก็เพิ่งไปกราบหลวงพ่อสำราญผาสุโกวัดป่าตะเคียนทองกับพระอาจารย์ตะวันมานะ ซึ่งหลวงพ่อสำราญท่านเคยอยู่กับหลวงพ่อจันเรียนมาก่อนนะ ตอนที่ผมไปกราบท่านเนี่ยท่านเมตตาผมมากเลยนะ ท่านล็อกเป้าเทศให้ผมฟังคนเดียวเลยพระอาจารย์ตะวันยังบอกว่าปกติท่านไม่ค่อยพูดแต่ครั้งเนี่ยผมไปเนี่ยเป็นรอบพิเศษท่านเทศให้ฟังเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหลังจากเนี้ย ใครจะมาท้าผมให้ไปหาครูบาอาจารย์สายวัดป่านะ รบกวนจ่ายค่ารถให้ผมด้วย ผมไปได้หมดทุกวัดแหละถ้าวัดนั้น มีครูบาอาจารย์ที่แท้จริงอะนะอย่างในคอมเมนต์ที่มาบอกให้ผมไป หาหลวงพ่อจันเรียนเนี่ย นัดผมมาเลยนัดผมไปหาท่านเลยนอนที่วัดถ้ำสหาย ธรรมจันทร์นิมิตเนี่ยจังหวัดอุดรเนี่ย7 วัน ไอ้คนที่ท้าก็ขนกระเป๋ามาด้วยนะมาอยู่กับผม7 วัน ถ้าขนกระเป๋าไปถึงที่วัดแล้วอ่ะ ครูบาอาจารย์ไล่ผมกลับไม่ให้อยู่วัดเนี่ยผมจะเลิกทำคลิปสอนธรรมะจะปิดช่องทุกช่องให้หมดเลย แต่ถ้าครูบาอาจารย์ท่านต้อนรับผมนะแล้วให้ผมอยู่ที่วัด7 วัน ไอ้คนที่ท้าผมก็ต้องอยู่กับผมที่วัด7 วันด้วยนะ ออกค่ารถให้ผมด้วย เชียงใหม่อุดรและอุดรเชียงใหม่ ค่าจ้างผมก็วันละ500นะรวม7 วัน ก็ 4,500 ใช่ไหม เพราะผมไปวัดแบบฟรีๆไม่ได้ อ๋อลืมบอกไปไม่ใช่ค่าจ้างผมหรอกค่าจ้างแฟนผมเนี่ยเวลาผมออกต่างจังหวัดเนี่ยผมต้องจ้างแฟนอยู่บ้านวันละ500นะก็ตังให้แฟนผมแล้วกัน ใครจะท้าผมจัดมาเลยนะครับไปวัดไหนอะไรที่มีครูบาอาจารย์ ถ้าแน่จริงอะมาเลย ไม่ใช่แค่คอมเมนต์ลอยๆให้ไปหา คนนั้นสิคนนี้สิ แล้วให้ไปเองเงี้ยนะ มันไม่ได้นะถ้าท้ากันก็ต้องไปด้วยกันใช่ไหมไปอยู่7 วันเลยไปดูว่าครูบาอาจารย์จะ สอนอะไรจะพูดยังไง ผมจะโดนด่าไหมอย่างเงี้ยจะได้รู้กันไปเลยเนาะ พระโสดาบันจะไม่ด่าพระนะครับ อย่างตัวผมเนี่ย ผมก็ไม่เคยด่าพระนะ หากเจอพระมาคอมเมนต์กวนๆ ผมก็ถามว่า อาจารย์ของท่านเป็นใคร ท่านบวชอยู่วัดไหนนะ ผมถามแค่นี้เขาก็ไม่กล้ามาตอบแล้วนะ พระบางคนคอมเมนต์ด่าผมนะ ผมก็ตอบไปว่า การใช้ คำพูดแบบนี้กับญาติโยมเนี่ย ท่านว่ามันสมควรแล้วเหรอ มันเป็นสิ่งที่สมควรทำเหรอ พระควรทำสิ่งนี้เหรออย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาด่าผมผมก็จะพูดประมาณเนี้ยให้เขาคิดนะ แต่ถ้าเป็นพระที่มาคอมเมนต์ด่าแรงๆด้วยคำหยาบคายนะ ผมก็บอกว่า ท่านควรสึกเหอะ สึกเหอะท่าน ท่านไม่เหมาะที่จะ บวชหรอก ท่านไม่เหมาะที่จะอยู่ในผ้าเหลืองหรอก ก็บอกแค่ประมาณเนี้ย ผมไม่ได้จะด่าหรือว่าไปสั่งสอนอะไรพระนะ คือมันไม่สมควรทำนะครับ เราเป็นฆราวาส ต้องปล่อยให้ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระจัดการเองแล้วกัน มีอยู่วันหนึ่งผมกำลังไหลคลิปใน TikTok ก็ได้ไปเจอคลิปของนายแว่นเปรียญ 7นะ เขาบอกว่าเมียของพระโสดาบันจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะมีศีลที่เสมอกัน พอผมฟังคลิปเขาจบเนี่ย ผมก็นั่งพิจารณาอยู่สักแป๊บหนึ่ง จึงได้ข้อสรุปว่า ถ้านายแว่นเปรียญ 7เนี่ยพูดเรื่องเกี่ยวกับปริยัติพูดเรื่องในตำรานะ มันจะน่าฟังมากเลยนะครับ คือผมก็ชอบฟังในสิ่งที่เขาพูดหลายๆคลิปอยู่นะ แต่ถ้านายแว่นเปรียญ 7เนี่ยพูดปริยัติในสิ่งที่ตัวเองยังไปไม่ถึง หรือใช้ความคิดส่วนตัวในการตอบคำถามเรื่องที่สูงกว่าระดับจิตของตัวเองที่ยังไปไม่ถึงเนี่ย มันจะขัดแย้งกับความจริงมากเลยนะครับ แล้วคำตอบที่ออกมาเนี่ยจะทำให้คนฟังเนี่ย รู้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่อะนะ ผมจะขอเล่าประวัติในสมัยพุทธกาลให้ฟังนะครับ มีธิดาเศรษฐีคนหนึ่งได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว เห็นนายพราน เดินผ่านมานะ จึงได้เก็บข้าวของเดินตามนายพรานออกไปที่นอกเมือง นายพรานถามว่าตามมาทำไมประมาณนี้นะตามมาทำไม ธิดาเศรษฐีจึงตอบประมาณว่า ของดีมาแล้วทำไมไม่รีบคว้าไว้ล่ะเนี่ยนะประมาณนี้นะ นายพรานจึงอุ้มขึ้นเกวียนพาออกนอกเมืองไปทันทีนะ คือพระโสดาบันเนี่ยท่านมองเห็นกรรมนะครับ มองก็รู้เลยว่าจะต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะ คนที่อ่านแต่ตำราเนี่ยไม่มีวันเข้าใจอยู่แล้ว มันก็แค่นึกเอาเองว่าพระโสดาบันจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะ ซึ่งความจริง มันห่างกันลิบเลยนะ ห่างจากที่คิดมาก ยิ่งเป็นในสมัยนี้นะครับ คู่ครองของพระโสดาบันเนี่ย ที่เป็นคนเอาแต่ใจไม่เอาธรรมะเลย ก็มีเยอะแยะนะ แต่ คนพวกเนี้ยมันไม่เคยเห็นไง <laughs> มันก็เลยคิดว่าคู่ครองของพระโสดาบันจะต้องดีเลิศประเสริฐศรีอย่างนั้นอย่างนี้นะ ซึ่งมันไม่จริงนะครับ คือถ้าพูดคำว่าศีลเสมอกันเนี่ย ถ้ามันใช้ได้อยู่ตลอดทุกที่ทุกเวลานะ ถ้าอย่างนั้นน่ะเมียเก่าของพระอรหันต์นะก็ต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์กันทุกคนใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเพราะศีลเสมอกันเนี่ยถึงได้มาเอากันไม่ใช่เหรอ ก็ใครเคยแบบเป็นผัวเป็นเมีย กันมาก่อนนะแล้วสมมุติว่าผู้ชายสำเร็จอรหันต์เนี่ยเมียที่บอกว่ามีศีลเสมอกันเนี่ยก็ต้องสำเร็จอรหันต์ตามไปถูกไหม <laughs> ถ้าศีลเสมอกันเนี่ย คือบางทีผมก็เบื่อนะครับพวกที่ชอบมาคอมเมนต์ในคลิปที่ผมบอกว่า สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วนะ ผมเบื่อพวกที่เอาพระสูตรมาอ้างอย่างนั้นอย่างนี้นะจะอ้างเพื่ออะไรเนี่ย มันจะเอาชนะอะไร มันอยู่เงียบๆกันไม่เป็นหรือไง ชอบพูดในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ถึงนะมันก็คือคนบ้าดีๆนี่แหละครับ เหมือนคนที่ไม่เคยกินพริกแต่ไปบอกคนอื่นว่าพริกมันเผ็ดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันแบกตำราโดยมันคิดว่าตัวเองฉลาดนะ แล้วก็ชอบมาถามผมเรื่อง อะไรอะเรื่องไร้สาระ <laughs> เกี่ยวกับ หลักธรรมคำสอนอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกมันไปเปิด Google สิจะมาถามผมทำไมภาษาบาลีพวกเนี้ยใน Google มีเยอะแยะ ข้อสรุปเกี่ยวกับพระโสดาบันนะครับพระโสดาบันจะไม่ทำผิดศีลห้าแบบหยาบอย่างแน่นอน พระโสดาบันจะไม่จงใจฆ่าสัตว์ยกเว้นพวกแมลงที่มาสร้างความเดือดร้อนเช่น แมลงสาบเข้าบ้านแมงมุมเข้าบ้านตะขาบเข้าบ้านปลวกขึ้นบ้านหรือยุงบินเข้าบ้านเนี่ยนะ ถ้าเข้าบ้านมาเนี่ยผมก็ฟาดตายเหมือนกันนะครับ ถ้าจับมันไม่ได้จริงๆเนี่ย ตอนที่ฟาดมันเราก็อธิษฐานให้มันไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น ก็คือไม่ได้อาฆาตนั่นแหละฆ่าเพราะว่ามันมาบุกรุกมาล้ำที่ของเรา ก็ฆ่าไปโดยที่ไม่มีความพยาบาทแถมอธิษฐานให้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดี พระโสดาบันจะไม่มีการขโมยของของใครอย่างแน่นอนนะครับเพราะมองเห็นกรรมจากการกระทำ เป็นสิ่งที่ร้ายมาก จึงไม่อยากได้ของของคนอื่นเลยนะ พระโสดาบันจะไม่ไปหลับนอนกับผู้ที่มีคู่ครองแล้วนะครับ แม้แต่จะไปอยู่ในห้องนอน2กัน2ต่อ2นะถ้ารู้ว่าจะเกิดความเสี่ยงเนี่ยก็จะไม่ไปอย่างแน่นอนจะไม่ขึ้นห้องอย่างแน่นอนจะอยู่ในที่โล่งนะ จะปฏิเสธว่าถ้าชวนขึ้นห้องนะประมาณนั้นถ้ารู้ว่าเขามีคู่ครองแล้ว มีศีลห้าอยู่ในจิตใจนะครับคุมความรู้สึกไว้ต่อให้ อยากได้ผู้หญิงคนนั้นมากแค่ไหนถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วก็จะไม่ทำเด็ดขาดนะครับ ส่วนพระโสดาบันที่ยังโสดอยู่นะไม่มีคู่ครองนะ สามารถไปหลับนอนกับใครก็ได้นะครับ บางคนมีกรรมที่ต้องชดใช้นะต้องไปซื้อบริการทางเพศจากคนนั้นคนนี้หรือเรียกสาวเอ็นมาบ้านหรือไป ตามซ่องตามโรงแรมอะไรประมาณเนี้ยตามม่านรูดอย่างเงี้ยนะ บางทีไปเที่ยวเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้นะ เจอหน้ากันครั้งแรกก็พาไปนอนด้วยเลยก็มีนะครับนี่ขนาดพระโสดาบันนะ พระโสดาบันสามารถไปเที่ยวซ่องได้นะครับไปซื้อบริการทางเพศได้เพราะไม่ได้ผิดศีลนะ แต่คนที่มาหลับนอนด้วยเนี่ยจะต้องไม่มีคู่ครอง และจะต้องไม่บอกว่าตัวเองมีคู่ครองแล้วนะสมมุติว่ากำลังทำกิจกรรมกันแล้วบอกว่า น้องมีแฟนแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะจะหยุดทันทีเลยนะไม่ทำต่อนะครับ คือมีคนมาถามผมว่า ถ้าจะมีอะไรกับคนอื่นโดยไม่ผิดศีลข้อ3จะได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเขามีคู่ครองแล้วนะ ที่จริงผมก็ไม่อยากจะตอบเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อถามมาแล้วก็สนองคำถามแล้วกัน ถ้าท่านจะไปมีอะไรกับ บุคคลที่ มีคู่ครองแล้วเนี่ยแล้วจะไม่ผิดศีลเนี่ย ท่านสามารถเล้าโลมได้ กอดได้จูบได้จะใช้การ oral sex ยังไงก็ได้นะ เข้าใจใช่ไหม oral sex <laughs> แต่ห้ามมีการร่วมเพศกันเด็ดขาดนะ สรุปคือห้ามเอาอวัยวะเพศไปสอดใส่กันนั่นแหละ ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะ ส่วนเพศอื่นๆเนี่ยผมก็เพิ่งได้ศึกษามานี่แหละ ถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยจะทำยังไงก็ไม่ผิดศีลนะครับเพราะผู้หญิงไม่มีองคชาตนะ อย่างผมเคยพูดกับแฟนว่า ถ้าจะไปหลับนอนกับทอมกับดี้เนี่ย ผมบอกไปเถอะตามสบายไม่ห้าม เพราะผมรู้สึกว่า เขาไม่ผิดศีลน่ะ <laughs> ไม่รู้สึกหึงหวงอะไรด้วยถ้าเขาไปนอนกับผู้หญิงอะนะก็ธรรมดานั่นแหละ แต่ถ้าเป็นสาวสอง ทั้งแปลงเพศและไม่แปลงเพศนะครับ หรือหนุ่มเกย์ทั้งหลายเนี่ย ถ้าสอดใส่ อวัยวะเพศทางทวารหนักเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผิดศีลเช่นเดียวกันนะครับ และอย่างสุดท้ายคือทอมที่ไปติดองคชาตนะ หากไปมีอะไรกับผู้หญิงที่มีคู่ครองอ่ะก็ผิดศีลเหมือนกันนะครับ ยุคสมัยเนี้ยสามารถทำให้ทอมเป็นผู้ชายได้เนี่ยช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆเลยนะ พระโสดาบันสามารถพูดโกหกได้นะครับถ้าจำเป็นจริงๆนะ หากการโกหกนั้นไม่ทำให้ หากการโกหกนั้นสามารถทำให้บุคคลอื่นสบายใจ หากการโกหกนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น แล้วเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยก็ไม่ผิดศีลนะครับสามารถพูดโกหกตรงๆได้เลย พระโสดาบันจะไม่เที่ยวผับเที่ยวบาร์นะหรือแหล่งที่มีการ ดื่มสังสรรค์หรือขายของมึนเมา ถ้าจะไปก็ไปได้ไม่นานหรอกครับแป๊บๆก็กลับละเพราะว่าที่อโคจรน่ะถ้าอยู่นานจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าไม่ใช่ที่ที่ของตัวเองนะ ซึ่งต่างกับซ่องนะ ซ่องเนี่ยไปซื้อบริการ เข้าห้องนะ ซื้อบริการเสร็จก็ไปเข้าห้อง ไม่สุงสิงกันเป็นหมู่คณะนะ ก็เลยสามารถไปได้นั่นแหละแต่สมัยนี้เรียกสาวเอ็มมาบ้านได้มาหอได้ สบายเนาะ แต่ต้องตรงปกนะ <laughs> พระโสดาบัน ไม่กินเหล้านะครับ แต่สามารถชิมได้นะ อย่างผมไปนั่งร้านอาหารกับเพื่อนเนี่ยเขาสั่งเหล้าปั่นมา ผมแบบเฮ้ยยังไม่เคยกินอ่ะเหล้าปั่นเป็นยังไงจึงลองจิบชิมดูนะ ปรากฏว่าเฮ้ย อร่อย <laughs> อร่อยมากเลยเมื่อก่อนกินเหล้าโซดากินเหล้า ผสมโค้กเนี่ยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะพอมาเจอเหล้าปั่นเนี่ยอร่อยมากเลย ก็ชิมแหละชิมแล้วก็แบบอร่อยดีแล้วก็ชิมอีกนะจนเริ่มรู้สึกมึนๆ <laughs> พอรู้สึกตัวว่ามึนๆแล้วก็หยุดกินเลยไม่เอาเลย เพราะว่ามันจะทำให้ขาดสตินั่นแหละ สภาวะจิตของพระโสดาบันมันก็ ไม่ค่อยต่างกับปุถุชนทั่วไปนะครับผมบอกได้ว่าไม่ต่างเลยนะแทบไม่ต่างเลย มีความคิดดีคิดร้าย แต่จะมองเห็นความคิดนะ ไม่มีการนั่งเหม่อลอยหลงไปกับความคิด คิดปุ๊บรู้ปั๊บเลย จะมีสติอยู่กับความคิดและร่างกายอยู่ตลอดเวลา จะไม่รู้สึกทุกข์เพราะความคิด เพราะฉะนั้นพระอริยะจึงไม่ต้องทำความเพียรนะครับ เพราะมันเป็นเอง มันเจริญสติเป็นออโต้แล้วนั่นแหละ ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้เป็นเรื่องของฆราวาสที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วนะครับ ถ้าเป็นพระเนี่ยจะมาพูดแบบผมไม่ได้นะ พระจะมาบอกว่าให้สามารถฆ่าสัตว์เล็ก ได้เนี่ยแมลงตัวเล็กได้เนี่ย พระจะไม่ให้ทำนะจะไม่บอกให้ทำนะท่านก็จะเลี่ยงบาลีไป หรือแม้แต่หลายๆคนไปถามพระว่า จะเสพกามยังไงให้ไม่ผิดศีลอย่างเงี้ยพระท่านก็พูดไม่ได้นะพระท่านก็จะบอกว่า ละกามดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะถ้าเป็นพระนะครับจะมาพูดอย่างผมไม่ได้นะ เรื่องที่บอกได้ก็บอกถ้าบอกไม่ได้ท่านก็ไม่บอกเท่านั้นแหละ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องคุณสมบัติของพระโสดาบัน จะยาวหน่อยนะเพราะว่าผมเล่าละเอียดมากเพราะผมบรรลุแล้วไง <laughs> บรรลุเป็นโสดาบันแล้วผมจึงเข้าใจสภาวะของ พระอริยะขั้นต้นได้เป็นอย่างดีนะ หากสงสัยสภาวะของพระโสดาบันครับก็สามารถสอบถามผมได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนึงแล้วกัน คือก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้ อันนี้สดนะ <laughs> ไม่มีสคริปต์ เมื่อตอนที่ผมสำเร็จพระโสดาบันใหม่ๆนะผมได้ประกาศลงโลกโซเชียลไปเนาะตอนนั้นยังไม่มี TikTok ยังไม่ดังอะนะแต่พอมารอบเนี้ย ผมก็มาประกาศตัวอีกรอบนะเพราะว่าคนติดตามเยอะอะไรเยอะแล้วเนี่ย คือการที่ผมมาประกาศรอบสองเนี่ย ผมได้ฟังเทศ จากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งอะนะ ครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านก็บอกว่า ฆราวาสเนี่ยสามารถพูดอะไรก็ได้ พูดว่าตัวเองบรรลุธรรมก็ได้ แต่พระเนี่ยพูดไม่ได้ ถ้าพูดแล้วมันจะเสียหายอย่างมาก อย่างฆราวาสเนี่ยพูดบรรลุธรรมได้ พูดเรื่องฌาน พูดเรื่องฤทธิ์ได้ ไม่มีข้อจำกัดใดๆ แล้วสามารถบวกกับฆราวาสที่สามารถที่กำลังว่าให้พระหรือด่าให้พระได้อะไรประมาณนี้นะ พอผมฟังท่านจบเนี่ย ผมก็รู้เลยว่าผมต้องทำอะไรนะ <laughs> ผมก็เลยมาประกาศตัวว่าบรรลุโสดาบันอีกรอบนะ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึง พระโสดาบันปฏิผล และพระสกิทาคามี ว่าต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามคลิปทั้งหมดของผมได้ที่ช่อง YouTube หงส์ภาวนา หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่จะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ภาวนา หรือพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ ขอทุกท่านมีสติอยู่กับลมหายใจ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สวัสดีครับ